อู้ขอบคุณสำหรับรถไฟปูนปูนครับ Yes, I'm travel. ลิง อู้อยากลูบหัว ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ อยากลูบหัว ดีใจมากนะคะ แล้วก็ รู้สึก เป็นเกียรติเป็นอย่างมาก <laughs> ที่สามารถเป็นกำลังใจให้ใครได้อีกหลายๆคนได้อะไรอย่างนี้ เอ็นดูหนูทำไม ไม่ How long you stay in Japan? Just few days. Very, very few days. ประวานไหมประวาน อยากไปขอบคุณใกล้ๆไว้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ เนี่ยทุกคนคือแบบว่าพอพูดเรื่องแบบเนี้ยก็จะนึกถึงแบบตอนเป็นไอดอลอะรู้ไหมแบบว่าพอตอนช่วงที่เป็นไอดอลอะ เหมือนเวลาคนอยากมาเจออยากมาคุยอย่างเงี้ยมันก็มาได้เลย แล้วก็สามารถคุยกันได้แบบ1 นาทีอะ เออมันก็คุยได้หลายอย่างอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าหนูคิดถึงบรรยากาศนั้นมากๆแล้วแบบก็จะมี แต่ส่วนมากแต่ว่าแบบว่า หนูหนูมีหนูอะรู้จักน้องๆไอดอลหลายคนที่แบบว่าเหมือนเคยบอกว่าแบบเออหนูเป็นแรงบันดาลใจให้อะไรเงี้ย ซึ่งหนูแบบเอาจริงดีใจมาก อยากให้ขึ้นไลฟ์กับอันดาเหรอคะ อันดาน่าจะ เรียกว่าอะไร กลับบ้านอยู่มั้งคะถึงบ้านหรือยังไม่แน่ใจ เอาละเราจะได้เห็นปลาวาฬสองตัวไหมนะ ใครจะส่งปลาวาฬสองตัวคะหิวไหมส่งขนมให้ขอบคุณค่ะเหมือนรู้เลยว่าหิวทุกคนหนูแอบเมาได้ปะคือวันเนี้ยมื้อเย็นไปกินซูชิมาแล้วคือแบบราคาแรงมากแต่ว่า น้อยมากเลยอะ หนูไม่อิ่มอะ แบบ หนูไม่อิ่มเลยอะทุกคน วันนี้เจอแอมโกแอมก็พูดถึงอะตอมเหรอ อะตอมรอดูอะตอมโดดน้ำได้ประวาน ได้ต้องเป็นประวานตัวใหญ่นะจะไปโดดที่บ้านปิ่น แล้วก็ทุกคนอย่าลืมส่งให้ปิ่นกับอันดาด้วยนะ เราจะได้ไปโดดพร้อมกัน3คนปิ้ว นี่ไงทุกคนอันดามา ไม่มีใครถามถึงอันดานะคะ กินอีกสิ ตอนนี้กินแป้งไปเยอะแล้ว แต่ว่ามีแซนด์วิชยังไม่ได้กิน ก่อนดาวนี้เขาได้เยลลี่ด้วยนะ เขาไปกินซูชิมาแล้วเขาให้เยลลี่อันนี้มายังไม่ได้กินเลยดูน่ารักมาก โอ้พี่จินปังขอบคุณค่ะ ถ้าอันดาขึ้นไลฟ์นี้จะกินอาหารแมวเอาแล้ว มาแล้ว พี่ผู้ป่วยสวัสดีครับ แต่ทุกคนบอกว่าอันดาดูหนังอยู่ไม่ใช่หรอ เอาจริงหนูก็ไม่รู้หรอกนะว่าอันดาดูหนังอยู่ไหม ทุกคนกลับมาตอนมีคำถาม อะตอมมีคำถาม อะตอมมีคำถาม อะตอมยกมือ อะตอมยกมือ Yes. Yes, I can speak really little Japanese. Like こんにちは。私はアトムです。どうぞよろしくお願いします。อ้าวลืมเลยว่าจะถามว่าอะไร อ้าวลืมเลย อ้าว พูดภาษาญี่ปุ่นที อ๋อใช่ถ้าตอนดึกต้องพูดคอมบังวะค่ะ ขอโทษนะคะ คอนนิชิวะไปก่อนแล้วกันนะคะ พอดีว่า เอ๊ะ นึกออกแล้ว ไม่คือวันเนี้ยงานที่ cosmos ไปอ่ะ cosmos ก็ใส่สีดำแล้วหนูก็เห็นพี่เชอร์ไปงานทุกอย่างใส่สีดำเหมือนกันหนูก็เลยทักไปถามเพื่อนว่าแกเจอพี่เชอร์เหรอนี่ แต่เพื่อนบอกไม่เจอ เขาไปงานเดียวกันหรือเปล่าคะทุกคน วันนี้เอาจริงวันนี้ตอนคุยกับคนญี่ปุ่นหนูพูดแค่ อูเอโนเดส อูเอโนเดส กับ คาโตเดส อ๋อคนละงาน แต่แค่มันคือเมเจอร์เหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน แสดงว่าพี่บิวไปงานวันนี้มาพี่บิววันนี้สนุกไหมคะ วันนี้ดูคนเยอะเลย ดึงอันดามาไลฟ์จะมีวานมาโดดให้ทุกคนค่ะเออ แต่ว่าหนูอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่ง แบบว่า แต่วันนั้นทุกคนฟังที่อันดาเราใช่ไหมว่าตอนที่ หนูเรียนภาษาญี่ปุ่นครั้งแรกอะคือหนูเริ่มเรียนกับอันดานะคะแล้วก็ หนูอ่าน เอเป็นอีอี อะไรทุกคนแล้วหนูก็โดน แซวมาตลอดเลย เม้นอื่นไม่ทันพอเม้นกินอาหารแมวอ่านทันเออ เออ กินน้ำหน่อยไหมคือน้ำลายยังได้ยินขอโทษนะคะทุกคน กินน้ำก็ได้ ASMR จริง ไม่ได้บอกว่าเริ่มเดทบอกว่าเริ่มไปเรียน เริ่มเดท หนูพูดเหรอคะ หนูพูดเหรอคะ ในหัวคิดละเออคิดละ อืม อืม ใส่ไข่ปะเนี่ย ใส่ไข่ปะเนี่ย หนูไม่ได้บอกว่าเริ่มเดทฮัลโหลไม่ใช่ เอาหลักฐานมาเลย ตลก เอางั้นเลยเหรอ พี่เคียวซ่า underscore lk พี่กำลังจะมาเป็นศัตรูกับหนูแล้ว ไม่ได้พูด ทุกคนต้องรอดู EP 5ค่ะ พูดก็ได้ ถ้าทุกคนว่าพูดก็พูด โอเค พูดค่ะ โอเค หนูแค่งง ทุกคนอย่าทำตัวมีพิรุธ หนูไม่ได้ยอมรับ เขาเรียกว่ามีคนบอกว่าให้ยอมจำนน หนูก็ยอม หนูก็ยอมจำนนก็ได้ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้พูด หนูอาจจะลอยไปครึ่งใจ ทุกคนให้อภัยหนูด้วย หนูยังไม่ได้นอนเลยนะคะ หนูยังไม่ได้นอนเลย ชีวิต